เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ พอถอยห่างออกไปครับไฟก็จะกลับ กลับไปเหมือนเดิมครับกลับไปดับเหมือนเดิม
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับช่องผมอีกแล้วนะครับ ก็คือช่อง Arduino Project นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ UltraSonic วัดระยะ และก็สั่งงาน LED เป็นระยะนะครับ LED ผมจะใช้ LED จำนวน สาม ดวงนะครับ มาดูกันเลยว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอ่าอันนี้ก็คือจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็น วงจรที่มีโมดูล UltraSonic นะครับ แล้วก็บอร์ด Arduino แล้วก็วัดระยะแสดงค่าบนหน้าจอ Serial Monitor นะครับ วันนี้ที่เราจะใช้นะครับก็คือใช้ LED นะครับในการแสดงผลนะครับ เป็นระยะทางต่างๆที่ตั้งตั้งไว้นะครับ นี่ เป็น LED จำนวน สาม ดวงนะครับ สาม ดวง LED สาม ดวงนี้ ก็ตัวต้านทาน สาม ตัวนะครับ ตัวต้านทานนะครับ เราควร จะเลือกใช้ นะครับ เป็นตัวต้านทานที่มีค่า หลักร้อยนะครับ อันนี้สีแดงแดงครับ สองร้อยยี่สิบ โอห์ม นะครับ สองร้อยยี่สิบ โอห์ม แต่ถ้าเราใช้ค่าที่มันสูง หนึ่ง เค อันนี้ อันนี้ค่าสี สีอะไร สีน้ำตาล ดำ แดง อันนี้ค่า หนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ อันนี้ สองร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ แนะนำใช้ สองร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ ไฟมันจะสว่างพอดีนะครับ ใช้ตัวนี้ สาม ตัวนะครับ ตัวต้านทาน โอเค ดึงมา สาม ตัว นะครับ แล้วก็สายจัมป์ ที่เพิ่มเข้ามา ก็สี่เส้นนะครับ สำหรับไว้เสียบ โอเค มาดูวิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อก็คือ เราเสียบ นะครับ เราเสียบ ตัวหลอด LED นะครับ โดยที่ฝั่งขาสั้นนะครับ ฝั่งขาสั้น อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ฝั่งขาสั้นนะครับ ขาสั้นก็คือขาด้านในด้านนี้นะครับ ขาสั้น ขาสั้นนี่ลบนะครับ LED ขายาวจะเป็นบวกนะครับ บางคนต่อผิดนะครับ สั่งงานโค้ดก็จะไม่ติดให้เรานะครับ ไฟก็จะไม่สว่างนั่นเอง เพราะว่าหลอด LED นะฮะ มันก็จะมีขั้วของมันด้วยนะครับ เราก็ต้อง ต่อให้ถูก เวลาเสียบบนบอร์ดเนี่ย เสียบให้ถูกด้วย โอเค เขียวเหลืองแดงตามลำดับนะครับ จากด้านใน อ่ะ สี สีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นลบนะครับ แถบลบก็คือดูฝั่งนี้นะครับ โอเค ปึ๊บ อ่ะ โอเคน่าจะมองเห็นนะครับโดยเสียบนะครับ ขาสั้นอยู่ไว้แถบด้านน้ำเงินนะครับ อ่าเสียบไปประมาณนี้นะครับเสียบไปประมาณนี้ นั่นเอง แล้วก็ เรียงมาเลยนะครับ น้ำเงินเขียวเหลืองแดง นะครับเขียวเหลืองแดง โอเคขาสั้น ก็ตรง แถบน้ำเงินนะครับขาสั้น ปึ๊บอ่ะอาจจะ เราอาจจะเว้น สัก สองสาม รูแล้วก็เสียบเว้น สองสาม รูก็เสียบนะครับ เราเสียบรูไหนก็ได้นะครับ เสียบรูไหนก็ได้นะครับฝั่งฝั่งด้านในเสียบรูไหนก็ได้แต่ว่าเราก็ต้องเสียบให้ตรงกับ ตัวต้านทานที่เราจะเสียบต่อไปนะครับเราก็ต้องมาดู คือโอเค อ่ะเว้นประมาณหนึ่งให้สวยงาม โอเค ก็เว้นประมาณนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัสขออนุญาตโฟกัสกล้องนิดนึง โอเคน่าจะโฟกัสแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ ทีนี้ตัวต้านทานนะครับที่เราจะเสียบ เราก็มาเสียบให้ตรงกับ ตัว ตัวหลอดไฟเราก็มาเสียบให้ตรงกับตัวหลอดไฟตัวนี้ นะครับ อืม นี่ นะครับ อ่าโอเคก็น่าจะเห็นอยู่นะครับน่าจะเห็นอยู่ ก็คือมันจะตรงกับขา LED นะครับ เห็นไหมจะตรงกับขา LED นะ ตัวต่อไปก็เสียบไปตรงกับตัวหลอดอื่นๆต่อไปนะครับ นี่ ขานี้ ก็ขานี้ ปึ๊บ มันก็จะตรงกันนะครับมันก็จะตรงกันตามแนวตั้งนะครับตามแนวตั้งมันก็จะตรงกัน แล้วก็ สีเขียว สุดท้าย สีเขียวสุดท้ายนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฝั่งนี้เรียบร้อยทีนี้ เราก็มาเสียบสายนะครับ ตัวแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบตั้งแต่ขา ขาสาม สี่ ห้านะครับสาม สี่ ห้าก็ขานุ Arduino นะครับ นี่ เลขสาม สี่ ห้า นะครับเรียงไปเลย อ่ะสี สี่ สี่ สามอยู่นี่ สามสีเขียว นะครับ สามสีเขียว เหลือง เหลืองขาสี่ เหลืองขาสี่แล้วก็แดงขาห้า เพราะว่า ตัว ตัวเดิมของเรานะครับ ตัวเดิมของเราก็คือจะมีขา ขาหกขาเจ็ดนะครับสำหรับ ตัว UltraSonic ตัวนี้ นะ แล้วก็ สีแดง โอเค สายนี้หลุดแล้ว สายนี้เดี๋ยวผมจะขอ มาเสียบฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง ฝั่งลบก็ได้นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ก็คือ ground เหมือนกันนะ ฝั่งนี้ก็ ground เหมือนกัน เพราะว่าเราเราต่อ LED ลง ground นะครับ ตรงเส้นสีน้ำเงินเนี่ย ตรงแนวนอนเนี่ย อันนี้ตรงตรงกันแบบแนวนอนนะครับ ด้านในตรงกันแบบแนวตั้งนะครับ อันนี้คือการต่อวงจร แล้วก็ผมก็จะจำจาก ground ตรงนี้นะครับ ground มันมีอยู่สี่รูนะครับ รูนี้ก็ได้นะครับ สองรูนี้ก็ได้ แล้วก็ ฝั่ง ฝั่งรูนี้ก็ได้นะครับ มันมันมันก็มีอยู่สี่รู โอเคนะครับ เสียบกาวตรงนี้ดีกว่า เรียงให้ตรงอ่ะไม่ตรง สิบสามอ่ะ ground อยู่นี่ โอเค เรียบร้อย อ่ะเสียบ ground นี่ ground ตัวนี้ก็จะมาวิ่งตรงเส้น สีน้ำเงินครับ ตรงเส้นสีน้ำเงินนี้นะครับอ่ะเส้นสีน้ำเงินนี้ อันนี้ก็คือ ground มันจะไหลลง ground นะ LED มันจะไหลลง ground ปุ๊บปุ๊บ จำนวนสามดวงนั่นเอง โอเค อ่ะมาต่อมาต่อ มาต่อกันที่โค้ดนะครับว่าเรา จะเขียนโค้ดยังไง นะครับ เราจะเขียนโค้ดยังไง เดี๋ยวขออนุญาตเปิด โปรแกรม Arduino ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้โค้ดเมื่อคลิป ตอนที่ตอนแรกนะครับ คลิปเวอร์ชันแรกก็คือคลิป อี พี แรกของเรา ก็คือผมใช้เงื่อนไข ในการตรวจสอบแล้วก็ให้มัน โชว์ที่ Serial Monitor ว่าเจออะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมาประกาศ Pin Mode Pin Mode LED ของมันก่อนนะครับ Pin Mode LED ก็คือผมจะตั้งเงื่อนไขว่า ระยะถ้าหากเข้าใกล้มาเรื่อยๆนะครับ ให้ไฟติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็น อ่า สิบห้า สิบ แล้วก็ห้านะครับ ก็คือ ก็คือตั้งระยะนะครับ ถ้าน้อยกว่าห้าให้ติดทุกดวงเลย ถ้าน้อยกว่าสิบ ให้ติดสองดวง ถ้าน้อยกว่าสิบห้าให้ติด แค่ดวงเดียวนะครับ หรือมาก หรือตั้งเป็นประมาณว่าถ้า ถ้ามากกว่าสิบห้าให้ ไม่ติดนะครับ ถ้าน้อยกว่าลงมาเรื่อยๆ ก็ติดขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองตั้งดูนะครับ ลองตั้งดู ก็ประกาศ pin mode นะครับ pin mode Pin mode การทำงานวงเล็บเปิดปิด semicolon จบคำสั่ง แล้วก็ ขา LED ของเราเนี่ย สี่ ห้า หกอ่ะไม่ใช่สิ สาม สี่ ห้า นะครับ ขาสาม ขาสามเป็น output O U T P U T output แบบนี้ อ่ะก๊อปมาเลยดีกว่านะ ง่ายๆก๊อปมาเลยดีกว่าปุ๊บ ก็ enter ลงมานะครับ แล้วก็เราก็วางไปได้เลย แล้วก็เปลี่ยนแค่ชื่อขามัน สาม สี่ ห้า อ่ะนี่ก็ enter แล้วก็ copy วางไปได้เลยนะครับ อ่ะสาม สี่ ห้า สามขา ครบแล้วตอนนี้ ทีนี้มาดูเงื่อนไขว่าตั้งยังไง อ่ะเลื่อนลงมาตรงเงื่อนไขที่เราตั้งไว้เนี่ย ก็คือเดี๋ยวผมจะลบตัวเก่าออกไปก่อนนะครับ ก็เวลาสั่งงานให้ไฟติดนะครับ ก็ดิจิตอลนะครับดิจิตอลไว้ดิจิตอล W R I T E digital write ขาไหนอะอ่ะขาสามใช่ไหม เดี๋ยวผมจะสั่ง low ไว้ก่อนนะครับ ก็คือเรา Copy มาสามขาเลยนะครับ Copy มาสามขาเลยเพื่อจะได้ง่ายเวลาสั่งงาน แล้วก็มาเปลี่ยนแค่ตัวเลขตรงนี้สาม สี่ ห้า นะ แล้วก็ else else if นะครับ เงื่อนไขที่สองแล้วก็วงเล็บนะครับ เพิ่มตรงนี้ไป if else สิ ไม่ใช่ else if if else นะครับ if else e l s e อ่ะ แล้วก็ใส่เงื่อนไขลงไป ใส่เงื่อนไขลงไปแบบอันแรก เดี๋ยวค่อยมาใส่ตัวเลขทีหลังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขอตั้งเงื่อนไขจัดระเบียบก่อน อันนี้ก็ copy ไปเลย เหมือนกัน อ่ะ มีสามเงื่อนไขนะครับ มีสามเงื่อนไขปุ๊บ แล้วก็เงื่อนเงื่อนไขสุดท้าย เป็นเงื่อนไขสุดท้าย ถ้าหากมันไม่เข้าเงื่อนไขสามเงื่อนไขนี้ ก็ให้ไฟดับทั้งหมดเลย โอเค ก็คือ if นะครับ มันจะมาเช็คที่ if แรกก่อน if แรกก่อน ถ้า if แรกไม่เป็นจริง มันจะไปเช็ค if ที่สองนะครับ ก็คือมันจะทำงานอันใดอันหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันอันนี้มันเป็นชุดเดียวกันหมดเลย ถ้าไม่เป็นจริงทั้งสามอัน อันข้างต้นที่เราตั้งไว้ มันก็จะมาทำงานที่ else สุดท้ายตรงนี้ อันนี้ก็คือมันจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ เป็นการทำงานชุดเดียวกัน คล้ายๆกับ switch case แต่เรามาดูตรงนี้ก่อน โอเค ทีนี้คือว่า อย่างที่บอกไว้นะครับ ถ้าหากมันเข้าใกล้มาเรื่อยๆ ก็ให้ติดหมดเลย ก็คือ โอเค มา มาดูอันนี้ก่อนก็คือ ถ้าหากมัน มันยังไงดี มันมากกว่า สิบห้า เออ ไม่ใช่สิ ถ้าหากมัน มันน้อยกว่า เฮ้ย มากกว่า ห้า ก็แล้วกัน ถ้ามากกว่า ห้า มันก็เป็นจริงหมดเลยสิ อ่ะ มากกว่า สิบ โอเค แล้วก็มากกว่า สิบ แล้วก็มากกว่า สิบห้า ห้า สิบ สิบห้า อ่ะ มาดูกันว่ามันจะวิ่งยังไงเดี๋ยว ก็คือ ถ้ามากกว่า สิบห้า ดับหมด ถ้ามากกว่า สิบ อ่ะ ถ้านี่เป็นจริงปุ๊บ อ่ะ ถ้าไม่เป็นจริงก็เข้ามาเรื่อยๆ ถ้าไม่เป็นจริงก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แสดงว่าเราต้องอันนี้ประมาณ ห้าสิบ สิบห้า อันนี้ติดหมดก็ได้นะครับ ด้านในติดหมดนะครับ S I G H ติดหมดเลยนะครับ ก็คือถ้าเข้าใกล้มาเรื่อยๆนะครับ มันจะติดหมดเลย แต่ถ้ามันมากกว่า สิบห้า ก็ไม่ต้องทำงานอะไร ก็คือให้ดับทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คว่าไฟสีเขียวเราอยู่ขาสามนะครับ ไฟสีเขียวให้ดูไฟสีเขียวเราอยู่ขาที่สามครับ คือขานี้ไฟสีเขียว ต้องจำให้ได้ด้วยนะครับว่าเราเสียบอะไรขาไหน โอเค ไฟสีเขียวอยู่ขาสามนะ โอเค ต่อไป ต่อไปนะครับ ต่อไป ขาสาม ปึ๊บ โอเค ขาสาม ก็ติดสองดวงนะครับ ตัวนี้ติดสองดวง ปึ๊บ อ่า นี่ติดดวงเดียว ก็ติดแค่ขาสามดวงเดียวนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การทำงานว่า เดี๋ยวมาเช็คพอร์ต โอเค พอร์ตเข้าเรียบร้อย Arduino Uno เลือกเรียบร้อย ก็กดขีดถูกก่อนเพื่อเช็คโค้ดว่ามีปัญหาอะไรเปล่า อ่า มีปัญหาแล้ว วงเล็บ วงเล็บผิดตรงไหน อ้าว บอกว่าวงเล็บผิดเหรอ else if หรือเปล่า else if ท่าแล้วดิ S E E L S E จำไม่ค่อยได้นะครับ พอดี ไม่ค่อยได้เขียนนาน อ่ะลองดู ลองดู น่าจะถูกนะ น่าจะถูกนะ else if อ่า else if นะ <laughs> ขอโทษนะ ขออภัยด้วย ไม่ได้เขียนภาษา C ซะนานเลย อ่ะ ถูกแล้วโค้ดอัปโหลดครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเช็คดูนะครับ นี่มือผมเข้าใกล้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่ ก็คือ หลักการทำงานของมันนะครับ ก็คือ เมื่อวัตถุเข้าใกล้มาเรื่อยๆนะครับ วัตถุเข้าใกล้มาเรื่อยๆ มันก็จะติด จำนวนดวงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ พอถอยห่างออกไปครับ ไฟก็จะกลับ กลับไปเหมือนเดิมครับ กลับไปดับเหมือนเดิม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ การเขียนคำสั่ง โค้ดการทำงาน สั่งงาน LED โดยใช้เงื่อนไข if else else if นะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับในการต่อยอดเป็นโครงงานเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ